พบกันเช่นเคยนะครับ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับ สัปดาห์นี้เตรียมพริกแกงยอดเชฟไทยเอาไว้นะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ตักให้ โอ้โห
อ่าอ่าอ่า
ไหนไหนตำแล้วไม่ต้องไม่ต้องตัก คนไม่ได้ตำตักให้
ใส่ไปเลย
คนได้ไหม
ได้ไม่คาว
เพราะว่าน้ำพริกแกงคือพริกแกงดีว่าเถอะ
ใช่
เดือดที่เดือด
ก็พี่ใส่น้ำมันจะเดือดได้ไงอ่ะ
เรา
น้ำเย็น
ทำไม เห็นแค่นี้ก็ฝีมือฮะเพราะว่ามะเขือไม่ดำเลย
อืม ใช่
ต้องพล่านอย่างนี้นะน้ำต้องพล่านแบบนี้นะ
ต้องเดือดพล่าน
สำคัญนะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกงเผ็ดหมูสามชั้นน้ำใสครับ เดี๋ยวเมนูที่สองเราจะมาผัดกันครับนี่คือพริกแกงเผ็ดยอดเชฟไทยเป็นเมนูผัดเผ็ดมะละกอสตอแล้วก็กุ้งครับมะละกอครับเสร็จแล้วสตอครับใบโหระพาโอเคแล้วก็กุ้งที่เราผัดเอาไว้ครับเรียบร้อยครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง